ไข้เหลืองระบาดในบราซิล จะแพร่แบบไวรัสซิก้าหรือไม่ เจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่คอยสังเกตการแพร่ระบาดของไข้เหลืองในบราซิล แสดงความกังวลว่านี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์แบบไวรัสซิก้า ส่วนใหญ่การระบาดของโรคดังกล่าว จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชนบทในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ซึ่งในขณะนี้มีรายงานผู้ป่วยแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย โดยไวรัสดังกล่าวจะมียุงป่าเป็นพาหะส่งต่อเชื้อให้กับลิง ทว่าจำนวนของประชาชนที่เข้าไปในป่ามีจำนวนเพิ่มขึ้น ส่งผลให้จำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ผู้เชี่ยวชาญรู้สึกกังวลว่าผู้ติดเชื้อบางรายอาจจะเดินทางไปยังพื้นที่เขตเมือง และแพร่เชื้อไวรัสไปยังยุงลายบ้านที่อาศัยอยู่ในเมือง ซึ่งเป็นยุงสายพันธุ์เดียวกันกับที่แพร่เชื้อไวรัสซิก้า และอาจจะทำให้โรคไข้เหลืองเริ่มระบาดในเมืองก็เป็นได้ อัตราการเสียชีวิตของการระบาดของโรคอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรณีที่ได้รับการยืนยัน และราว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรณีที่เข้าข่ายโรคไข้เหลืองไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทว่าสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน